สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับ ที่พามาติดตามทีมงานโทรหนึ่งครับ กับการลอกสระบ่อใหญ่ๆครับสิบไร่ วันนี้ทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปดูเจ้าวาเลนไทน์กับเจ้าเขียวทำงานนี่ เดี๋ยวไปดูก่อนเมื่อวานนี่เสร็จไหม การแต่งครูของอาจารย์ชูฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สวยงามครับตามท้องเรื่อง สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน วันนี้ยังคงไม่มีการวิ่งดินนะ เพราะว่าได้ข่าวว่าทีมงานหกล้อดำไปวิ่งทอยหินคุกอยู่ แปดร้อยห้าสิบ เมตรครับ ไปวิ่งหินคุกอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะมาวิ่งงานนี้ฮะ ก็คงจะอีกวันนะก็น่าจะมาวิ่งนะ ก็ได้จะเริ่มการแสดงครับ หกล้อดำ โอ้ วันนี้อาจารย์ชูทำอะไร แต่งทางรอหกล้อครับนี่ วันนี้งานเบาหน่อย เมื่อวานเนี่ยโห แต่งครูมาหลายวันเนาะกว่าจะเสร็จ ไม่ใช่แต่งกันง่ายๆด้วยนะ ดูผลงานของอาจารย์ชูก่อน สวยมากเลยฮะ สวยเลย เก็บขี้โคลนออกด้วยต่างหาก เหลือก็เหลือนิดๆหน่อยๆไม่ธรรมดาครับ นี่ทางด้านทางนี้ก็ดึงสโลปขูดหญ้าหญ้าออกให้ ขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่า แจ่มเลยไหม สวยเลยไหม ยืนอยู่ด้านบนนี่มันมองมุมกว้างได้เห็นฮะ ได้เห็นทั่วเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ได้ข่าวว่าจะมีการวางท่อนะ ท่อขนาดเมตรหนึ่ง เจ็ดท่อน ไปกองไว้อยู่นู่นแล้ว เดี๋ยวกำลังจะ เดี๋ยวก็คงจะวางท่อกัน วันนี้ก็คงน่าจะเตรียมความพร้อมครับ ในการแต่งทางให้หกล้อดำได้วิ่งฮะ หกล้อดำติดงานเฉยๆ นี่อาจารย์ชูก็เลยมาแต่งทางครับ เอาคนละฝั่งเลย อาจารย์ชูอยู่ฝั่งนี้ อาจารย์สนอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวก็คงจะได้วางท่อกัน บ่อลูกนี้วิ่งวนกันเลยไป มีทางขึ้นทางลงสองทางครับ วิ่งลงกันได้สบายเลยคันนี้ สงสัยทางนี้จะเป็นทางลงทางเมนหลัก แต่ถ้าพื้นมันแข็งๆนี่ ในมุมมองความคิดผมนะ ให้หกล้ออยู่ข้างล่างเลยดีกว่า เพราะว่าข้างล่างถ้าข้างล่างมันแข็งนะ เจ้า ยักษ์เขียวนี่อยู่ข้างบนเลยให้หกล้อยืนอยู่ข้างล่าง ถ้าพื้นมันแข็งนะพื้นข้างล่างมันแข็งอ่ะ สบายด้วยตักได้ไวด้วยประหยัดน้ำมันแม็คโครอีกต่างหาก นี่ในมุมมองผมนะ แต่ถ้ามันไม่แข็งนี่ก็ต้องปูมันไปเรื่อยๆแหละ ปูแบบนี้แหละฮะ ปูไปเรื่อยๆแหละ เอาดินแห้งขึ้นมาปูครับเอาขี้โคลนเอาดินเปียกออก แล้วก็ยัดด้วยดินแห้งฮะ นี่จานชูทำทางไม่ธรรมดานะ มีนวดด้วยมีย่ำให้พร้อม อืม นี่ ตรงไหนยุบ ใส่ครับใส่ไว้ โอ้โหนี่แต่งทางนี่กะให้หกล้อวิ่งสวนกันได้เลยฮะ ไม่ต้องรอเลย อาศัยความคล่องและไวฮะนี่ กว้างขนาดนี้วิ่งได้สบายเลยสวนกันได้สบายเลยหกล้อ อ่ะย่ำอีกแล้วครับย่ำตรงขอบ ทางด้านนู้นเขาทำอะไรนะอาจารย์สนนะอย่าซูมไป โอ้ก็คงจะเหมือนกันแล้วครับ เปิดหน้าดินเปียกออกแล้วยัดด้วยดินแห้ง แต่ตอนนี้รู้สึกว่า จะทอยดินแห้งขึ้นไปกองไว้ข้างบนนะ นี่ กองไว้อย่าให้มันเกะกะขวางทางรถหกล้อวิ่ง ออกให้ห่างๆฮะนู่นอาจารย์สน โอ้โห สิบสองเอ้ย เกือบยี่สิบตันได้มั้งนี่บดนี่ บดอัดนี่ น้ำหนักเจ้ายักษ์เขียวนี่ เกือบยี่สิบตันได้มั้ง บดอัดอย่างนี้โอ้โห และน้ำหนักรถหกล้อนี่ อยู่เฉลี่ยก็ประมาณแค่แค่ห้าตันนะไม่ได้บรรทุกนะถ้าใส่ดินต่างหากนี่เปรียบเสมือนพูดรถเปล่ารถเปล่า ถ้าใส่ดินเข้าไปก็น่าอยู่ประมาณสิบตันเศษๆโอ้โหน้ำหนักเจ้ายักษ์เขียวมากกว่าครับ แต่ทางนี่ มันวิ่งหลายรอบไง ช่วงแรกๆก็ต้องหนืด ยุบเป็นธรรมดาฮะ แต่ตรงไหนมันหนืดยุบนี่ปุ๊บเอาดินแข็งใส่เข้าไป บดไปเหอะ ทีนี้รับรองแข็งโป๊ก วิ่งจนฝุ่นขึ้นแน่ ถ้าฝนไม่ตกนะบ่อลูกนี้ฮะคอยดูได้เลย ฝุ่นตลบแน่ถ้าฝนไม่ตกก่อน นี่กำลังเคลียร์ฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ชูเขาจะเริ่มตักตั้งแต่ตรงไหนเนาะ เขาก็คงจะอ่านเกมนะเรียบร้อยแหละ ว่าจะเริ่มจากตรงไหนไปตรงไหน แต่ตรงเนี้ยกำลังเคลียร์ฮะ เปิดหน้าขี้โคลนออก ตากแดดไว้ ฝนไม่มานี่ แห้งดีแหละคันนี้ อ่ะ แบ่งคนละฝั่งเลยนะ แต่งทางคนละฝั่งเลย เดี๋ยวตอนวิ่งเรามาดูว่าฝั่งไหนจะแน่นกว่ากัน จะดีกว่ากัน <laughs> ตอนหกล้อดั้มมาวิ่งนะฮะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าทางไหนมันแข็งกว่ากัน นี่นี่กำลังปัดขี้โคลนครับ สูบน้ำนี่ก็คงสูบตรงนี้แหละ มุมนี้มุมเดียวนะฮะ เพราะว่าทางน้ำที่ว่าจะเอาออกได้คืออยู่ตรงนี้ฮะ มุมนี้ฮะ คือตอนที่เขามาสูบ เอาท่อซิ่งมาสูบอะ ก็คือทางนี้ทางเดียวที่น้ำจะออกได้ ก็คงจะใช้แต่ท่อพญานาคบ้านเรานี่แหละฮะ สูบเรื่อยๆเอาดูสภาพดินแบบนี้มันน่าจะมีปลาไหลนะ พวกปลาไหลนี่ชอบอยู่ดินประเภทนี้เลย แตกระแหงหน่อยๆ ชื้นๆหน่อยๆนี่มุดขี้โคลนไปอยู่กัน อ่ะ จานชูก็ไม่ทำงานไปด้วย เกียร์ไปด้วยครับ เพื่อฟุก เพื่อฟุกปลาไหล ไม่ใช่ว่าจับไปหายอีกล่ะ ได้ข่าวว่าอยู่จับปลาไปปลาหาย สงสัยมีคนเอามาเอาไปแน่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร โอ้ดินแบบนี้โอ้โห ทำทางแน่นตึ๊บเลยนะ เคยเห็นเขาทำถนนไหม ดินจะเป็นพวกสีแดงมั่ง สีดำมั่ง เป็นหินเนี่ย เวลารถเกรดไปตีแตกมาบดอัดนี่แน่นเลยนะ เขาจะชอบดินแบบนี้มากกว่าหน้าดินเอาไปทำทางนะฮะ ชอบดินข้างล่าง ชั้นข้างล่างนี่แหละ รถเกรดเขามีตัวพวนเนาะ ตัวตีพลิกไปพลิกมารถบด มันแน่นกว่า อ้าว อาจารย์ชูทำอะไรล่ะ อย่าบอกว่าเดินลงน้ำโชว์ผมนะ โอ้โห โอ้โห นู่นกดดูครับ กดดู นี่ อยู่ประมาณเมตรหนึ่งฮะ ทั่วมุงกีก็ถ้าอยู่มุงกีปักกดลงนี้ก็ประมาณเมตรเศษ เมตรเศษครับ แต่ถ้าตั้งตรงๆนี่ก็ประมาณเมตรหนึ่ง เมื่อกี้นี่ กดลงไปโดยการชแยงลงไปครับ ก็น่าอยู่ประมาณเมตรเศษๆ เอาสูบน้ำก่อนดีกว่าครับ สบายปลอดภัยดี ข้างล่างอะแข็งอยู่ แต่อย่าพึ่งเลย หรืออาจารย์ชูจะมีเทคนิค ทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า อ่ะเดินไปกดดูแล้วฮะ กดดูแล้ว ด้านนู้นก็ทำเหมือนกันนะครับ ดูด้านเดียวก็น่าจะรู้ฮะ ลักษณะการทำก็คงคล้ายๆกันแหละครับ ไม่แตกต่างกันมากครับ ขึ้นอยู่ว่า ดินฝั่งนู้น จะเละ จะเปียกมากกว่าฝั่งนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ลักษณะการทำทางก็ คงจะคล้ายๆกันแล้วฮะ อยู่หน้างานนี่ก็ อยู่กันสองคนนะ เราน้อยขี่ไปไหนกับเสียตินก็ไม่รู้เมื่อกี้สวนกับผมตอนกลางทางที่ผมกำลังขี่เข้ามา เจ้าบอทองก็รอสเปรย์อยู่หน้างานแล้วฮะแต่ไม่เห็นเจ้าเอกครับ เจ้าเอกไปไหนไม่รู้แต่เจ้าบอทองอยู่นี่แหละ ใกล้แล้วครับอดใจรอกัน อีกน่าจะไม่เกินวันนี้แหละฮะวันสองวันนี้แหละฮะ ได้ลั่นกันแน่นอนฮะ ช่วงนี้ เจ้าวาเลนไทน์กับเจ้ายักษ์เขียวก็แต่งทางรอไปก่อน นี่คูสะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับให้เห็นกันไปแล้ว รอแต่หกล้อดำมาวิ่งฮะ หกล้อดำกำลังวิ่งทอยหินคุกอยู่ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ